อร่อยอะค่ะ
สวัสดีจ้าป้าลุง
มันกินเฟรนช์ฟรายถ้วยใหญ่ๆเลย
กินเฟรนช์ฟรายหลังเลิกเรียนกับเด็กๆจ้า อาหารว่างของเด็กๆกลับมากับหิวก็ให้แม่น้ำทอดเฟรนช์ฟรายให้เลยเด้อจ้า กินเลยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม มีคนโทรมาหา อร่อย อร่อย กินไว้ที่โลตัสอยู่ โอเคไม่บอก
ขยับเข้าไปมาใกล้ๆกล้องหรอก
เติร์ด
อย่าเข้ามาใกล้ๆกล้องเร็ว
มีก็บอกแม่มีคนโทรมาโทรศัพท์ ก่อนมีคนโทรมาโทรศัพท์ฉัน ตืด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 ใครโทรมา
เดี๋ยวแม่ชิมดิ
ไม่รู้
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมจิ้มชาเจอจิ้ม
กินแล้วหรอกกินยัง อร่อย
ฮัลโหลค่ะ อ๋อไปเดี๋ยวแป๊บเดียวหนูกินเป็นฝ่ายที่บ้าน
เป่าด้วยนะลูกเป่าด้วยนะเป่าด้วยนะร้อน
น้ำลายไหลอ่ะ
กินดีๆกินดี
น้ำลายไหล ร้อน
ๆอย่าไปวางแบบนั้นสิลูกเลอะ เป่าก่อนค่อยจิ้ม เอาไปติดปากแล้ว ถ้าซื้อที่โรงเรียนพี่ไม้40 บาทแล้วเนี่ยเนาะ แม่ทอดให้ไม้จิ้มอย่าจิ้มเยอะมันจะหล่นใส่กางเกงจิ้มนิดเดียว
เฮ้ยเจอ เขาส่งไลน์มาฉันเป็นไม่ใช่ เธอน่ะไม่มี อ๋อก็เจอเขาส่งไลน์เกมมาอัสโก้ เฮ้ยเขาส่งมาให้จริงๆ
อู้ อ่ะกินลูกกินแล้วกิน
อัสโก้นี่ไงไอเบบี้ที่
กินแล้วเดี๋ยวเย็นไม่อร่อยนะคะเป็นไฟ
ชิมได้แต่ไม่อยากชิมเยอะ
จิ้มอย่าจิ้มเยอะ
เหลือจิ้มเดียว แม่น้องได้อันใหญ่หนูด้วย
หนูก็เลือกหาในราวเถอะลูกมันไม่มีชิ้นใหญ่แล้วมันใกล้จะหมดละมันหมดถุงละ อันไหนก็เหมือนกันเลยลูก
วันนี้หนูทำสีกระจายออกมาเลย สีสัน ก็จะชิดตู้แต่เป็นกลมก็จิ้ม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 แล้วก็เทลงมาแล้วก็ไม่จ่ายเอาลงมา ก็ บอกไว้ใช่ไหมหลับเอาไว้ก็ดูดน้ำมันก็พุ่งออกมานิดเดียว แล้วแม่ตักให้หน่อยแล้วหนูจะพาเตา
เอากินกินก่อน
แม่มีนมไหมจ๊ะ
ไม่มีหรอกลูกทำที่โรงเรียนกับคุณครูแหละมีอุปกรณ์ที่บ้านเราไม่มีอุปกรณ์
บ้านแม่มีอุปกรณ์อยู่ หนูอยากหาอาที่เหลืองๆ
มาอย่าวางแบบนั้นเขาไม่ให้วางใครพาวางลูก เขาไม่ได้จิ้มแบบนั้น
นี่เหรอแบบนี้เหรอ
เขาจิ้มแบบนี้
น้ำจิ้มอย่างนี้เหรอ
อืม จิ้มทีละนิดอย่าไปจิ้มเยอะอ่าพอ
เฮ้ยมันก็ลงมารู้รับเธอเดี๋ยวตัวเอง
เอาอย่าไปเล่นของน้องเล่นของใครมัน
มันก็โทรมานะ
เขาบอกเขาชื่อตั๊ก
โอเค เธอจะพูดเรื่องเดิมๆทำไม มันก็บอกว่าคนโทรมาโทรศัพท์เธอนะ เอามาให้พี่ใช่ไหมก็เอาโทรศัพท์พี่มาให้น้องมึงเอามาให้พี่ใช่ไหมพี่กำลังเป็นไฟอยู่ บอกว่าพี่มามีคนโทรศัพท์มามีคนโทรมาหาพี่มาน่ะ
มีคนโทรหา
น้องโทรศัพท์ผม น้องบอกว่ากดไลน์ไม่เป็น
กดรับไม่เป็น
เอาไปแล้วแก แม่จงอะไร
อย่าดูรถ ช่ำแล้วรถวิ่งเยอะ
แล้วก็เห็นพี่เก่งกว่าน้องกดไลน์เบอร์ได้ใช่ไหม เราก็กดไม่เป็นเราก็กดมันล็อกใช่ไหม เราก็เริ่มร้องไห้ใช่ไหม
หรือมันล็อกง่าย
มันติดน้ำมันอะ
เราไปติดเลย
แล้วได้รับเล่นเกม เติมซอสให้หน่อย
แต่แล้วลูกกินแค่นี้แหละมันจะไอแล้วเรากินข้าวอีก อืม
น้ำมัน
อืมกินเลยลูกไม่เป็นไร
ได้ลองดูนี่หนูวาดรูป
อืมช่วย TIE ต้นไม้อากินเฟรนช์ฟรายป้าลองดู
อะไร
อ้าวลูก
นั้น ป้าพี่ตากินเป็นตาอยู่นักมาแย่งโทรศัพท์พี่กดไลน์เบอร์เป็นใช่ไหม ล็อกกดล็อกของพี่ใช่ไหม นอน
แต่ไม่ได้โชว์ทำนะ
เฮ้ย น้องออกว่าเออเจอพี่เกมไม่หน่อย แล้วก็ลองโอเคไหม เดี๋ยวจะเก็บได้ไหม หนูร้องยากเลย
เออ มันคือพี่ไม้อันนี้น้องมี
อืม
หนาพี่เปิดจะเกมให้
เอ๊ะ
อืม
พี่มาเป็นน้องไม้
เออเออจิ้มแบบนั้นลูก
มีเดี๋ยวพี่เปิดจะเกมให้
พี่มาเป็นน้องนาย
ฮะ พี่ก็เป็นเดี๋ยวพี่เปิดจะเกม
พี่กดทีวีให้เฉยพี่กดทีวีให้เฉยลูก เออพี่ไม้ไม่ได้เอาไปกดให้น้องมีนเฉย ให้ไม้กดให้เออ น่าน้องมีนไอแม่ไม่อยากทอดให้กินเลย ค่อยๆเคี้ยวลูกอย่ากินเร็วน้องมีน น้องมีนไอนะลูก
อ่ะ เอาละแนะนำหนูไปไหน เนี่ย
พี่ไม้ต้องสั่งสิลูก ถ้าไม่ดีขึ้นวันอาทิตย์แม่จะพาไปหาหมอนะน้ำมูกอ่ะ กินดีๆกินดี
ปวดยาไหม
ๆไม่รู้ต้องให้ป้าหมอดู เขาสั่งอย่าสูดอย่าสูดลูก
หนูไอไหมหนูจะเป็นคนจะ
นะแม่เอาผ้าซับออกให้แม่เอาผ้าซับออกให้
คุณแม่คะหนูไม่ใช่ปะหนูไอนะหนูต้องไปคุณยาไหมอะ
อืม เดี๋ยวดูก่อนวันอาทิตย์
แม่ไปบอกเดี๋ยวให้เลย
จะกินข้าวได้ไหมเนี่ยกินเฟรนช์ฟราย กินได้เหมือนเดิม
มือไปถึงแม่ไทยอ่ะ
อย่าทำพี่มายเขาไม่น่ารักใครพาทำหรอก เขาไม่มีใครทำแบบนี้หรอก กินเข้าไปเลยระวังมันไปแทงนะปากพองนะเพราะเขาให้กินเข้าไปในปากเขาไม่ให้ได้ทาแบบนั้น ป้าลุงบอกไม่น่ารักนะเด็กน้อยแบบนี้เด็กน้อยต้องเป็นเด็กดี ไปกินให้ป้าลุงดูดี
ปากก็จั่วว่ะ
ๆอ่ะเหลือคนละอันหมดแล้วป้าลุงเอ้ยเกลี้ยงเลย
ให้มีด้วย
นี่ฮะพี่เอาน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทอดให้กินอีก
น้
น้ำอยู่ไหนครับ
น้ำอยู่ด้านหลังแม่
ไหน
น้ำน้องหมดแล้ว น้ำน้องหมดแล้ว
น้ำแม่หมด
คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะป้าลุงไหนพี่มายอยู่ไหน หมดเกลี้ยงเลยเฟรนช์ฟรายหิวแรงเฟรนช์ฟรายหลังเลิกเรียนแม่ทอดให้เยอะพอสมควรแต่ไม่ให้แบบเยอะจนเกินไปเพราะเดี๋ยวจะกินข้าวอีกคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ น้องมีนน้องมายมากินเฟรนช์ฟราย หลังเลิกเรียนหิวเลยอ่ะสวัสดีพร้อมกันให้น่ารักสองคนหันหน้ามาพร้อมกันสวัสดีป้าลุงพร้อมกันน้องมีนเดี๋ยวรอน้องก่อน น้องมีนมาสวัสดีกับพี่มายสวัสดีค่ะสองมือค่ะสวัสดีค่ะป้าลุง